สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 240 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวสายฟรีไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดสายฟรีตามนี้นะครับทุกชิ้นนะครับได้มาฟรีหมดเลยนะครับทุกคนและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้ครับพี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นวชิราลงแรงครับและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน5ดาวแต้ม 16,703 นะครับตามนี้เลยช่วงนี้ครับไม่ได้ดันแต้มนะครับทุกคนเพราะว่าในคอมเล่นไม่ได้นะครับและก็ครับสำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นทรงผม demon ครับและก็จะเป็นลายเพนหน้านะครับผมจะเป็น Underworld Dragon นะครับและก็จะเป็นเสื้อแลงโกซีซั่นที่ 14 นะครับและก็จะเป็นกางเกงสูทสีดำและก็จะเป็นรองเท้าบูบาเตอร์นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับและก็ท่าถ่ายแรงแกนและก็ท่า UMP ครับและก็ท่า XM8 และก็ลูกศรมังกรครับสำหรับท่า skin ปืนตึงๆครับพี่เอาไปหมดเลยนะครับทุกคนและก็จะเป็น MP40 และก็ท่าสกาและก็ปิดท้ายด้วย AK มังกรนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยครับทุกคนจะเป็นในส่วนของชุดใหม่ตรงนี้เลยนะครับผมสุ่ม8ทีครับผมรับไปเลยนะครับสำหรับชุดในส่วนของทรชนคนปล้นโลกนะครับทุกคนเพิ่งมาใหม่ครับผมสำหรับชุดนี้ครับโคตรเท่ครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้ครับจะอยู่จนถึงวันที่ 19 นะครับผมและก็วิธีเล่นครับง่ายมากครับผมเอา2อันครับที่เราไม่ต้องการออกไปครับและก็สุ่มเริ่มต้น9เพชรนะครับทุกคนจัดไปครับผมสุ่มให้ดูสักครั้งครับจัดไปได้หรือเปล่านะ ไม่น่าได้ครับทุกคนนั่นแน่ เกลือเฉยอะไรกันครับเนี่ยก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับทุกคนและก็ของรางวัลครับก็จะมีเป็นกระเป๋าด้วยนะครับผมโคตรเท่ครับบอกเลยเบลาเช้าเฉยอะไรกันครับเนี่ยทุกคนและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มแชทโลกปักธงกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อจะไปเล่นแรงอะครับไปด้วยกันไหมครับ
เล่นด้วยได้ปะครับ
ได้สิครับโอ้โหเล่นแกงต้องแบกผมนะเนี่ย
เฮ้ยพี่ก็แรงแกไม่ใช่หรอหรือว่าแรงแดง
มันแกนแต่ว่ามันเล่นยากอ่ะก็เห็นเขา
ใช่หรอ
ใช่ใช่เห็นเขาบอกว่ามันบวกแค่หนึ่งอ่ะพี่ยังไม่ลองเลยเนี่ยที่จะไปลองเนี่ย
อ้าวใช่หรอเอ้ยอันนี้พี่ stream อยู่ปะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ stream อยู่ด้วย
เอาใช่หรอโอ้โห stream อยู่ด้วยเฮ้ยผมขอ
ใช่
act หน่อยละกันเนี่ย
เฮ้ยเวอร์นายก็อือหือ
เฮ้ยผมอยากดังไงผมอยากดังผมอยากดัง
แล้วดู โอ้โห แล้วดูท่ากับการแต่งตัวโอ้โห
เนี่ยแอคหน่อยละกัน โอ้โห ของจริงอยู่แล้วผมแค่แบบว่าแต่งตัวมาปั่นเฉย
อืม จริงเหรอ
ๆใช่เนี่ยทำดาบอกเลย
อย่า
ตัวตึง
มีทุกอันเลยปะเนี่ย
ทำดา
โอ้โห
นี่มีหมดผมบอกเลยผมเนี่ยตัวตึงตัวตึงหมู่แปดด้วยของจริง
อืม
เนี่ยเฟี้ยวป่ะพี่
เจ็ ดดูมีทุกอันเลยนะนี่
ทำดาครับผม เนี่ยต้องดังแล้วแหละผมเนี่ยจังหวะเนี้ย
ต้องเอาพามาออกช่องด้วย
นี่โอ้โห โอ้โหแม่เฟี้ยวเกินเฟี้ยวเกินแม่เท่เลยเนี่ยจังหวะเนี้ยเท่เลยเท่เลยพี่ไม่แอคหรอ
อืม แล้ว ก็มีอยู่แต่ว่ามันก็นั่นแหละมันไม่มีไม่ครบทุกอันไง
พี่ต้องโชว์หน่อยแล้วบอกเลยต้องโชว์แล้วจังหวะเนี้ย
ใช่ แล้วผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแฟนเราเหรอทำไมเขามีเหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่ใช่เอ้าผมนึกว่าเขาเป็นคนดูหรือว่ามากับพี่เมื่อกี้เห็นเขาอยู่พร้อมพี่เลยอะ
ไม่พี่มากับนี่สลิมเนี่ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่โทษโทษโทษ
เอาใช่เหรอ อ๋อเอ้ยก็เขาบอกว่าผมเป็นสลิมไม่ใช่เหรอ
อืมแต่ปกติแล้วพี่ไม่ค่อยคบกับคนประเภทนี้นะครับโอ้ยโทษ
เฮ้ย อือหือตั้งชื่อแบบกวนแบบส้นจริงๆเลยเนาะพี่เนาะ
อืม
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปด้วยได้ปะ
โอ้ยได้สิครับโอ้โห
อ่ะจัดไปครับพี่มาเดี๋ยวผมนำให้เอานะ
อ่ะเรานับนะเรานับนะ
หนึ่ง สองสาม
โอเค
I wanna take my time to make my decisions. Change
เวอร์นายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาดี
ธรรมดา ต้องดังแล้วผมเนี่ยจังหวะเนี้ยโอ้โหไม่ออก stream ด้วยนี่
ไม่นายคลิปปะเนี่ยนายจะคลิปปะเนี่ย
สคริปต์ไรไม่ได้สคริปต์นี่
เอ้ย
แรงแกนด้วยนี่
ของจริงเหรอ
ของจริงใช่ของจริงพี่ผมอ่ะตัวตึงไง
เฮ้ย คุ้นคุ้นเหมือนเราคุ้นคุ้นเสียงนายจัดเลยอ่ะเราเคยเจอนายที่ไหนวะ
อยู่แล้ว ใช่หรอ ใช่หรอ
ใช่เราคุ้นเสียงนายอ่ะ
เสียงพี่ก็แบบว่าแอบคุ้นๆอยู่นิดนึงพี่แต่ว่าไม่รู้ดิพี่ผมจำไม่ค่อยได้อ่ะผมเจอคนเยอะไง
อืม อ๋อ
ใช่
โอเคครับ
เนี่ยเฟี้ยวป่ะพี่
อืม มีทุกอันเลยอ่ะ
ธรรมดา อันนี้พี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
20นิดนิดนะครับ
ใช่หรอผม21อ่ะ
จริงจริง
รุ่นเดียวกันปะเนี่ย
21 หรอเฮ้ยใกล้กันจริง
ใช่หรอเฮ้ย
จริง
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยเฟี้ยวเกินนี่อันนี้พี่ที่ชื่อ
อืม โคตรเท่
BKK ปะ
ใช่ครับ
เฮ้ย add เพื่อนหน่อยละกันจัดไป
ได้ครับ
เจมๆ นี่ปักธงออก stream ด้วยนี่เท่เกินเฟี้ยวจัดอ่ะพี่
นี่ อืม แจ่มจัด
คนดูเยอะปะพี่ช่วงนี้ stream อ่ะ
ก็เยอะอยู่นะครับก็
เชดเคเอาอะ
ขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆครับ
ประมาณกี่ร้อยหรือพันพี่
ช่วงนี้ก็หลัก600-700แล้วครับก็ถือว่า
โอ้โห
ดีขึ้นดีขึ้นครับ
stream อย่างเยอะโอ้โหเฮ้ยพี่ดังนะนี่ผมดังได้ปะนี่
อ๋อพี่ยังไม่ดังเลยครับผมพี่ก็ทำเรื่อยๆอะครับ
โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าเนี่ยผมดังแล้วป่ะนี่ออก stream คนดังเฉยนี่
<laughs> เวอร์เกิน
โอ้โหเกินไป โอ้โหแม่ดวงดีนะนี่วันนี้นี่ผมนี่เกินไปว่ะเนี่ยแอคยับเลยเนี่ยบอกเลยแอคยับออก
โอ้โห แล้วมา
stream นี่แอคยับ
โอ้ โห
ไม่หยุดเลยนี่กดไม่หยุดจังหวะเนี้ยนี่ปักไปปักไป
<chuckles> อืม
คนดูพี่จะด่าผมป่ะวะ
อืม เขาจะหาว่าเอ็งสคริปต์นะนี่เอาจริงนะ
ไม่สคริปต์พี่ไม่สคริปต์พี่โอเคพี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
โอเคครับไว้เจอกันครับ
โอเคครับพี่ไว้เจอกันครับผมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาเล่นด้วยพี่อยากดังอยากดัง
เอา โอเคครับได้เลยครับ
โอเคครับพี่บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
อะไรมึง
เล่นด้วยได้ปะครับ
ไม่ได้ไก่ครับ
อ้าวทำไมอะ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเขาเตะผมออกห้องเฉยเลยครับทุกคนครับและคือมาว่าผมไก่เฉยอะไรกันครับเนี่ยเกินไป โอ้โหโคตรเวอร์ครับทุกคนดูทรงได้ตามเข้าไปปักธงใส่หน้าแน่นอนครับผมไปครับทุกคนไปปักธงใส่หน้าคนเมื่อกี้ดีกว่าครับไปกันเลยครับผม let's go ปิ้ว ฮัลโหลครับเมื่อกี้จะมาด่าผมทำไมครับ
เริ่มเข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็นายมาด่าผมไง
ก็มึงกากไก่ไงควายมีแบบกูปะ
ไม่มีครับแต่ว่านายจะมาด่าผมเพื่ออะไรอะ
ก็ดูสภาพเสื้อมึงดิอยู่ได้แค่แรงโกอะตังค์ไม่มีเติมอ่ะกูโอนเงินให้เอาปะ
เฮ้ยนายรวยเหรอ
เออกูรวยเนี่ยกูมีท่าเนี่ยมึงดูดิ
เฮ้ยเจอคนรวยเฉยเฮ้ยรวยแต่แบบว่าปากดีปากเสียไม่มีมารยาทอันนี้ก็ไม่เอานะครับที่บ้านไม่เคยสอนเหรอ
สอนครับไม่ต้องมาเสือกครับ
ใช่เหรอเฮ้ยสอนจริงเหรอทำไมไม่มีมารยาทเลยอะ
อ่ะกูบอกอยู่อย่าเสือกไงครับ
อุ้ย อันนี้มันติดที่สันดานหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่อะไรของมึงมึงมีแบบกูปะล่ะ
อุ้ย มีครับเนี่ยทำไมหรอผมก็มีเนี่ยทำไมหรอ
กูก็มีมึงทำไมอ่ะ
เฮ้ยนายอย่าเขินนะที่ผมมีเนี่ย
กูไม่เขินหรอกคนแบบมึงอ่ะกูไม่เขินหรอก
ใช่หรออุ้ยนายแม่อย่าหัวร้อนนะครับใจเย็น
มึงมีหมดหรือเปล่าท่ามึงอ่ะมีหมดเหมือนกูปะ
ๆมีหมดครับทำไมหรอเนี่ยมีหมดทำไมหรอเนี่ยทำไมหรอครับเฮ้ยนายอย่าปากดีดิเฮ้ยอย่าปากดีขอร้อง
เนี่ยกูก็มี กูก็มี
ขอร้องได้ไหมว่าอย่าปากดีอ่ะได้ปะ
มึงไม่ต้องขอร้องครับปัญญาอ่อน
ทำไมขยะจังเลยอะนายอ่ะ
มึงอะขยะ
ใช่หรอนายอ่ะขยะไม่ใช่ผมผมยังไม่ทันได้ทำอะไรนายเลยอ่ะ
มึงอะขยะ มึงอะขยะ
เฮ้ยนายอย่าหัวร้อนขอร้องอย่าหัวร้อนร้อนแล้วหรอแค่นี้ร้อนแล้วหรอ
มึงเป็นไรวะไอ้ไก่
เฮ้ย ไม่มีคำอื่นด่าแล้วหรอนาย
ก็มึงไก่ไงสมควรสุดแล้วมึงอะไก่ขยะ
เฮ้ย ด่าเป็นอยู่คำเดียวหรอครับเฮ้ยนายแม่ว่าตัวเองเปล่าไอ้ขยะเนี่ยใช่ไหม
กูว่ามึงครับไอ้ขยะ
ใช่เปล่าอุ้ยนายอะมึงอะขยะนายเชื่อผม
แล้วมึงตั้งชื่ออะไรอะวชิราโรงแรมปัญญาอ่อนชื่อเด็กน้อยวะ
อ้าวแล้วทำไมหรอครับก็อยากตั้งอะทำไมหรอชื่อนายก็เสแสร้งด้วยเหมือนกันไม่ใช่หรอเนี่ยไอโนวาเนี่ยใช่ไหม
เสแสร้งเหี้ยอะไรของมึงมึงปัญญาอ่อนเหรอ
ใช่เปล่าเฮ้ยชื่อจริงแบบว่าชื่อแต๋วอะไรเงี้ยแต่แบบว่าในเกมชื่อโนวาอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่เหี้ยอะไรของมึง
อุ้ยแม่อย่าร้อนนะอย่าร้อนอย่าร้อนขอร้องเฮ้ยนายร้อนแล้วหรอ
<laughs> มึงเสือกอะไรอ่ะ
เฮ้ยแค่นี้นายร้อนแล้วเหรอเนี่ยผมอยู่แรงแกนด้วยเนี่ยนาย
โอ้โหแกโง่ๆอยู่กูเหยียบด้วยจริง
อุ้ยนายไม่มีปัญญาขึ้นเปล่า
กูไม่ขึ้นหรอกแกนกระจอกกระจอกอ่ะ
ใช่เปล่าขึ้นไม่ได้เปล่าใช่ไหมอุ้ยขึ้นไม่ได้อุ้ยโอ้โห
กูไม่ขึ้นตามมึงหรอก กูไม่ขึ้นตามมึงหรอก
เฮ้ยนายอย่าร้อนขอร้องแม่ยังไม่ถึงจุดไคลแม็กเลยนายอย่าร้อนอย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งร้อน มาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงใส่หน้าแม่งเลยดีกว่าครับด่าผมสยับเลยนะครับทุกคนมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me, yeah, I'm good.
เนี่ยนายมีป้ามีป้า
มึงไม่ได้ตึงครับมึงหนึ่งหนึ่งกับกูได้มีธงอ่ะ
อุ้ย ท้า1-1อีกแล้วอ่ะเจออีกแล้วไอ้ขยะแบบนายอ่ะเจออีกแล้วอ่ะเจอตลอดเลยอ่ะเฮ้ยนาย
กูว่ามึงขยะมากกว่ามึงไม่กล้าหนึ่งหนึ่งกับกูอ่ะ
อุ้ยผมบอกตอนไหนว่าผมยังไม่กล้าแต่ว่านายมันขยะบัตรฟรีเปล่า
ก็มึงก็รับกูดิ มึงรับกูดิมึงรับกูเนี่ยมึงรับกู
รับไรรับเพื่อนหรอ
รับเพื่อนกูดิ
เฮ้ยไม่ค่อยอยากติดเสนียดเลยอ่ะนาย
เนี่ยเหี้ยอะไรของมึง
อุ้ยนายผมไม่ค่อยอยากติดเสนียดอ่ะดิขอโทษได้ป่ะไม่ค่อยอยากรับอ่ะได้ไหม
มึงกลัวกูเหรอมึงกลัวกูเหรอ
อุ้ยไม่กลัวครับอ่ะผมยอมติดเสนียดสักนิดนึงก็ได้อ่ะไอแบบว่าความเหี้ยจากนายอะไรเงี้ย
ฮะ มึงก็รับกูดิมึงรับกูดิรับหนึ่งหนึ่งกู
รับแล้วเนี่ยผม add ไปแล้วอ่ะผม add ไปแล้วครับผม add แล้วครับรับดิ
เออ ยังไม่เจอ
รับยัง ไหนรับไหนใช่เปล่าโอเคครับเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ว่าทำไมนายปากดีจังอ่ะ
กูรับแล้วกูรับแล้วกูรับแล้ว มึงก็หนึ่งหนึ่งกูได้อะทำไมอะ
ทำไมต้องท้า1-1ด้วยอ่ะสู้ไม่ได้ด้วยท้า1-1หรอ
มึงก็มาหนึ่งหนึ่งกับกูดิเดี๋ยวกูจะตบให้ด้วย
เฮ้ย โหแม่นายมีป้าเนี่ยปักธงเนี่ยมีป้าอุ้ยไม่มีลืมไปถ้ามีคงปักใส่ผมไปแล้วแหละอุ้ยลืมโทษ
ธงอะกูจะเหยียบเลยฮะ มึงดูกูจะเหยียบธงมึงด้วย
ใช่เหรอ เฮ้ยนายไม่มีเปล่าใช่ไหมนายไม่มีใช่ไหม
กูไม่มีหรอกท่ากระจอกของมึงอะกูไม่ต้องการด้วย
ใช่ปะ ใช่ปะอุ้ยใช่เหรอ
แล้วมีเสื้อแบบกูปะล่ะมีเสื้อแบบกูปะล่ะ
เฮ้ยจริงเปล่า ไม่มีครับทำไมหรอเนี่ยผมมีเสื้อเลงโกอ่ะทำไมหรอ
ก็กระจอกไง
โอ้โหแหมไม่ไหวเลยนายปากดีจังเลยอ่ะแค่มีเสื้อแบบว่าเล่นก่อนอะไรเงี้ยทำไมหรอแค่นิดหน่อยทำไมหรอครับ
มึงมาหนึ่งหนึ่งกูดีกว่ามาหนึ่งหนึ่งกับกูดีกว่ามา
เฮ้ยนายร้อนแล้วหรอ
มาเหอะมาเหอะไม่ต้องพูดมากว่ะ
อุ้ย ร้อนแล้วหรอครับอุ้ยแม่มีคนร้อนเฉยเฮ้ยนายผมถามอะไรอย่างได้ปะบุพการีไม่เคยสั่งสอนหรอครับ
กูบอกไม่ต้องเสือกไงครับ
อุ้ย
มาหนึ่งหนึ่งกับกูเถอะ
แม่ร้อนเฉยนายผมขอร้องได้ป่าวว่าอย่าร้อนน่ะผมไม่ค่อยชอบอะดิคนหัวร้อนอะไรเงี้ยเล่นเกมด้วยไม่สนุกอ่ะ
ไม่ต้องเสือกครับมาหนึ่งหนึ่งครับไอ้ไก่ครับ
ปากหมาเกินแม่หมาอยู่ในปากกี่ตัวครับน่ะ
กูว่าน่าจะปากมากกว่าครับปากหมา
ใช่เหรอครับเฮ้ยผมยังไม่ทันได้ด่านายเลยนะตอนแรกนายมาด่าผมก่อนนะ
มึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูเถอะครับ
เฮ้ยผมสวนคืนนิดเดียวนายทำรับไม่ได้เลยเหรออุ้ยโอเคครับนายไปสร้างไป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 ไอ้ขยะไปไปไปชิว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 ไปไปไปชิวชิวชิวไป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 เร็วเร็ว
เดี๋ยวกูสร้างด้วย รอกูแป๊บ
โอเคครับทุกคนแหม่ผมไล่มันไปสร้างห้องแล้วนะครับทุกคนครับแหมไม่ไหวเลยปากยังดีครับผมไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กับไอ้ขยะตัวเมื่อกี้ดีกว่าครับไปกันเลยครับผม let's go ปิ้ว จ้าเอ๋ทุกคนสำหรับเฟซนี้ครับเป็นเฟซหลักพี่เองนะครับทุกคนสามารถไป add เพื่อนกันได้นะครับและก็ครับสำหรับเฟซนี้ครับพี่จะเอาไว้คอยอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับทุกคนและก็เฟซจริงครับจะมีผู้ติดตามอยู่ 34,000 คนเนาะและก็ครับอย่าลืม add ไปกันเยอะๆนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับขอซื้อปืนก่อนนะครับทุกคน Desert Eagle ครับและก็ ice wall ครับผมและก็เกาะ2ครับไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟหัวไอ้ขยะตัวนี้ดีกว่าครับแม่งเหยียบสายฟรีเฉยอะไรกันครับเนี่ยไปครับทุกคน let's go ครับผมนั่นแน่วิไม่โดน โอ้โหตั้ง ice wall อย่างไว อะไรเนี่ยผมหลอนอะไรวะเนี่ย อุ้ยไม่โดนเฮ้ยยิงยากจังวะ เรียบร้อยครับทุกคนจัดไประยะจูบเลยครับไอเช่นนี่แม่งเล่นยิงยากชิบหายครับทุกคนวิ่งเข้าซอกนู้นทีซอกนี้ทีอะไรกันครับเนี่ยไม่ไหวเลย สงสัยไม่กล้ายืนวัดกับผมนะครับทุกคนเพราะว่าผมเล่นคอมไง หวั่นครับจังหวะนี้แม่งหวั่นผมบอกเลยจริงหวั่นจริง แล้วคือช่วงนี้ครับผมตั้ง ice wall แปลกๆนะครับทุกคนจริงตั้ง ice wall แปลกมากครับช่วงเนี้ยไม่รู้เป็นไร ไปครับทุกคนต่อครับผมปล่อยตัวยั้งนาน จ้าเอ๋ อยู่ไหนจ้าไอ้ขยะ ฝั่งโน้นอีกแล้วเหรอเฮ้ยทุกคนเราเจอแต่สายไฮไลท์ว่ะมาแต่ฝั่งนี้อีหยังวะโอ้โหไม่ไหวเลย นั่นแน่ มันไกลนะมึงรู้บ่ ไหนวอปึ๊บ ปึ๊บ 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 นั่นเนี่ย เรียบร้อยครับผมจัดไป เม็ดเดียวคมๆบาลุงท็อปแล้วก็ปักธงซ้ำศพไปครับผมของจริงไอ้ท็อปอ่ะตัวตึงแล้วก็ครับรอบนี้ซื้ออะไรดีหมวก2ไปแล้วก็เห็ด3 2อัน ไปครับต่อครับผม ปล่อยตัวโคตรช้าเลยครับทุกคนดูดิโอ้โห รู้ว่าออกไม่ได้ แต่ก็ยังจะวิ่งออกครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ยไม่ไหวเลย ก็เหมือนกับความรักเลยครับทุกคนครับ รู้ว่าเขาไม่รักแต่เราก็ยังดื้อด้าน ยังจะไปรักเขา เฮ้อเศร้า ตาเอ๋ เฮ้ยทุกคนมันซื้อ UMP มาเหรอวะ อ้าววัน เฮ้ยไม่โดน ดูดิทุกคน มันวิ่งสวนทางกับผมหมดเลยครับ เม็ดเดียวไป อุ๊ย เฮ้ยตัวโอ้โห โอ้โหมันยิงโดนหัวผมเฉย เกินไป เฮ้ยตัว มันเล่นโคตรยากเลยครับทุกคนเล่นไกเชียเนี่ย ฟอร์มตึงเหรอวะ เฮ้ยเกิน เรียบร้อยครับผม มันวิ่งเข้าซอกนู้นทีซอกนี้ทีครับ ผมงงว่ะ จริงเล่นกับไอเชี่ยนี่โคตรยากครับ จับทางไม่ค่อยถูกนะครับทุกคน มันคิดจะวิ่งมันก็วิ่งไอเนี่ยจริงทุกคนลองสังเกตนะครับแม่งวิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะมันไม่กล้ายืนวัดกับผมเลย โอ้โหเกินไปไม่ไหวเลยเล่นอย่างนี้โอ้โหไอท็อปทอนะเนี่ย ไปครับต่อครับผมเอ้ยลืมซื้อเห็ด จัดไป2 อันเอ้าเดี๋ยว ซื้อแล้วเหรอวะ จ้าเอ๋ อุ้ย เชดเคเอาว่ะ แม่งเอาคืนว่ะทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องเกินมันมาว่ะ 3-1 แล้วครับจังหวะนี้ แล้วก็ครับซื้อลูกซองไป แล้วก็ UMP สักหน่อยละกัน จัดไปครับผม หมวก2ก่อ3ไปครับทุกคนต่อ อันนี้คือผมพูดตรงๆนะครับทุกคน เล่นกับไอเชี่ยนี่โคตรยาก มันวิ่งหนีอย่างเดียวครับเล่นแบบว่าตีนผีอะไรเงี้ยเข้าซอกโน้นทีเข้าซอกนี้ที กะแบบว่าไม่ให้ผมหาตัวมันเจออะไรประมาณนี้เนาะ เกินไปเล่นกวนตีนชิบเป่งเลย จัดไปกวนตีนนักหรอฮะ แล้วก็ครับเช็คระบบหายใจหน่อยละกัน จัดไปครับผมของจริง ท็อปเม็ดเดียวครับฉายาใหม่ครับผมแหม่ของจริงอยู่แล้ว แล้วก็รอบนี้ซื้ออะไรต่อดีไม่ซื้ออะไรแล้วพอ ไป บารมีเสื้อแลงโกครับผม ผมลืมใส่ UMP มาว่ะทุกคน ลืมนะครับ มี skin นี้อยู่นะครับแต่ว่าลืมใส่มาท็อปทอว่ะเฮ้ยไม่ไหวเลยไปครับทุกคนต่อ เอวิโกครับผม ขอปักธงแอคมันหน่อยละกันนี่จัดไป แล้วก็ครับ ขวา โอ้โหไม่โดน ซ้าย เชดเค อัดตัวเฉย เอาว่ะมีการเช็คระบบหายใจผมด้วยว่ะทุกคนเฮ้ย เกินเบอร์ว่ะแม่งเช็คระบบหายใจคืนว่ะเฮ้ยเกินได้นะได้นะเล่นลิ้นนะอันนี้เขาเรียกว่าเล่นลิ้นนะครับทุกคนบอกเลยแล้วก็ไอวอลไปหมวก2ก่อ3แล้วคือปัญหาแม่งอัดตัวผมเฉยโอ้โหไม่ไหวเลย กด2เม็ดด้วยนะครับทุกคนแหมเม็ดเดียวไม่เป็นไร แต่นี่2เม็ดนี้ตั้งใจนะมึงตั้งใจนะไอ้ขยะบักปลอบ ผมเกลียดตรงที่ว่าแม่งเหยียดสายฟรีแหละทุกคนจริงๆแค่ใส่เสื้อแลงโกมาปั่นเอง โง่เชื่อกูเฉย เอาดิ นั่นไง จัดไปครับ2เม็ดคมๆแล้วก็เช็คระบบหายใจไปรัวๆนี่รัวๆหมดแม็กไปดิของจริงบอกเลย อย่าให้ไอ้ท็อปได้เช็คระบบหายใจคืนนะครับ มันล่อหมดแม็กนะบอกก่อน ไปครับต่อครับทุกคน สำหรับ skin ปืน UMP นะครับผมมองว่าอันนี้น่าจะเป็น skin ที่ดีที่สุดนะครับถ้าไม่รวมท่าทางอันนี้เนาะ เพราะว่าผมใส่อันนี้เล่นเหมือนกันนะครับทุกคน มันบวกอันนี้ไงทุกคน damage 2แล้วก็อัตราการยิง1ใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่ดิอัตราการยิง2แล้วก็ damage 1อันเนี้ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย จ้าเอ๋ จัดไป1หัว1เม็ด โอ้โห ตั้งไอวอลรอบทิศทางเลยครับทุกคนเกินไป เอาเรื่องเกินไปป้ามึงเนี่ย ตาลายไปดิน้องๆตาลายไปดิโอ้โห พี่ท็อปขอโทษนะจ๊ะ หลอนครับทุกคนหลอนครับช็อตเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ยตัวเฉย ไม่ไหวเลยบักท็อป ไปอัดตัวมันเฉยเดี๋ยวแม่งก็ร้องอีก เฮ้ย มึงจะวัดกระโดดยิงบ่ฮะ เอาตัวเฉยโอ้โห ไม่ไหวเลยไอ้ท็อปผมจะกระโดดยิงหัวมันนะครับช็อตเมื่อกี้ แต่ว่ามันเดินไง มันก็อัดตัวผมนะครับเมื่อกี้ก่อเกือบแตกทุกคนดูดิไม่ไหวเลยแหม่บักปลอบคนนี้นี่ เกินเบอร์ว่ะไอ้นี่มันเอาเรื่องจัดครับทุกคน ดูทรงตอนนี้น่าจะหัวร้อนแล้วนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวจบเกมนะครับเราต้องชวนมันมาคุยหน่อยแล้วจริงๆอันนี้บอกเลยว่าของจริงชวนมาคุยไม่รู้ว่าจะหายอีกหรือเปล่านะครับทุกคนที่ผ่านๆมาจะชอบหายนะครับ หวังว่าไอ้นี่คงจะไม่หายนะครับทุกคน เช็ดเคเอาว่ะ เฮ้ย เชี่ย หัวเกือบโยกครับทุกคน เอาว่ะมีการดันมาด้วย เชดเค เอาว่ะอัดตัวแล้วว่ะเฮ้ยทุกคนมันเล่นอัดตัวผมแล้วว่ะสงสัยอัดตัวคืนนะครับเพราะว่าช็อตเมื่อกี้ผมเผลอไปอัดตัวมันไง เมื่อกี้ ไม่ไหวเลย ท้อว่ะโอ้โหแม่โดนเอาคืนเฉยช่างมันครับทุกคนถือว่าปล่อยเด็กมันไปนะครับ แล้วก็หมวก2ต่อ3ครับ ไปครับทุกคนต่อครับผม เกมนี้ผมจะปิดให้ได้นะครับ ถ้าผมปิดไม่ได้อย่ามาเรียกผมว่าเสียท็อปหมู่8นะครับทุกคน ขอเปิดโหมดปีศาจหน่อยละกัน จ้าเอ๋ เม็ดเดียวไป อุ๊ย ไม่โดน เม็ดเดียว โอ้โห ไม่ตายเฉย เรียบร้อยครับผมจัดไประยะจูบแดงเถือกนะครับช็อตเมื่อกี้แดงเถือกนะครับทุกคนเห็นไหมเป็นพยานให้พี่ด้วยนะครับผมโอ้โห7-3ครับทุกคนดูสภาพดูโอ้โหสภาพไอ้พวกเหยียดสายฟรีแหม ไม่ไหวเลย นอนเน่าไปดิไอ้พวกขยะที่รีไซเคิลไม่ได้นะครับทุกคนแม่และก็ครับสำหรับ EP นี้ครับปิดไปด้วยสกอร์สวยๆครับผม7-3ครับ damage ครับ 3,219 นะครับตามนี้เลยโอเคครับทุกคนและก็สำหรับ EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราออกไปชวนมันมาคุยหน้าล็อบบี้ดีกว่าครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับขอชวนไอ้ขยะตัวเมื่อกี้มาก่อนนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะกล้ามาหรือเปล่านะครับ NT Nova ครับผมดูก่อนนะครับอยู่ไหนกันนะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวไม่เห็นรายชื่อเพื่อนครับเกินไปเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวมันลบเพื่อนเหรอวะน่าจะใช่นะครับทุกคนเฮ้ยลบเพื่อนหนีอีกแล้วครับทุกคนเฮ้ยเกินเบอร์ว่ะไม่ได้คุยอีกแล้วครับผม EP นี้สุดเกินแพ้ 7-3 แล้วคือลบเพื่อนหนีเฉยอะไรกันครับเนี่ยทุกคนปล่อยเด็กมันเดินไปครับผมและก็ครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับและก็ครับสำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับ bye bye ครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับ bye bye ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับ bye bye ปิ้ว